I told her that the durian seven dollar and mangosteen four dollar. She said, "Wow, can you eat for me?" <laughs>
Send the video. Yeah, I eat for you now.
Yeah, I
One for you, one for
I ate like yesterday durian.
Like yesterday, yeah?
Yesterday durian maybe ten kilo. Huh? The first time five kilo,
Yeah, like ten kilos.
second time five kilo.
Right.
ไม่กินไม่กินได้บ่ ชีเฮ็ดคักๆให้มาที่ไทย
ซื้อให้พุนละหน่วยเนาะ
Yeah, good idea ได้นะ
ก็เป็นที่ไทยเอาคักๆให้เบิ่งเลย
เออ
แล้วก็ให้บอมีตังค์มีโต๊ะให้ดีๆ เอาซื้อคนละหน่วยลุยสู้ว่าสิ
เออที่ไทยมัน
เอ้ผู้ชายอะ
ที่จะเปลือก
ก็ก็บอกก็บอกเอาหน่วยใหญ่นะหน่วยผู้ดีกินผู้เดียวอะนะ
หน่วยใหญ่เยอะตึงดิ หน่วยหน่วยใหญ่ๆนะ
อืม
มันมันทั้งหวานมันทั้ง creamy ปานว่าเขา add cream โมเดล
เนี่ยข่อยสำหรับข่อยหัน
ปานว่าเอาครีมเติมใส่
ข่อยว่ามันอยากอ่อนพูดได้
มันอ่อนแต่ว่ามันอ่ะนะ
มันนิ่มโพดสำหรับข่อยเขาข่อยมักกรอบกว่านี้
หน่วยที่สองผัดดิบโพด
หลายหลายแด้น่ะมาเฮ็ดเข้าเข้าสัง
บ่ในที่สองก็สุกแล้ว
สังขยาทุเรียนนะเนาะ perfect เนาะติ๊กเนาะ
สุกแล้วหน่วยที่สอง
อืม
หน่วยใหญ่นะ
แมน
มันครีม
แม่มันสิว่ามึงขายได้ได้หาแสนปลายกูขายได้เป็นล้านแล้วสิว่าสิแหละ
What the Balinese people
กี่โม สิลูกอีกวะ
เออ
ของเจ้าปีหลังคุณนะ
เดี๋ยวนี้มันเซาแล้วเดี๋ยวนี้มันอยู่บาหลีเดี๋ยวนี้นะ
มินิมัลที่สุดเลย
We have beach Bali.
จังจังไรมันจะไปอยู่สวรรค์
ยก
Jennifer's Land and Venus
ยกอะไรยังไงมินิมัลที่สุด
Big statue also. A lot of monkeys there.
Yeah, they not let you go up.
You see the monkeys? White monkeys.
Oh,
<laughs> Oh.
อ๋อ we near the monkey uh, forest.
Yeah.
King monkey. But they not allow you to go up there, huh?
Oh well, if we wanna go up, cannot. But take a picture. This is
A bit hot.
Have nursery.
Yeah. On the way back, yeah.
ดอกจำปาจริง
Right.
มันเวลาไปปลูกแล้วอันน่ะคันอุณหภูมิมัน
มันเปลี่ยนสี
บ่ได้นะเปลี่ยนสี ฮะ
Nursery, nursery.
I saw I saw last time we came, remember?
Mm.
อ้าว
Buddhist ocean.
เอาอยู่นี่ก็ปักหลาย
อ๋อ maybe free food.
What kind of cere What kind of ceremony?
Wow, the Hindus Bali is having a lot of the having a lot of the ceremony
Oh, the Hindus. Oh, this is Hindu.
every three months, every six months.
Very strict, huh?
Yeah.
Oh, <laughs> too many.
What you gonna do for living?
On the right hand side.
เอา เมื่อนี้มันถึงเสาร์อาทิตย์เลยคนหลาย
Oh, they sell the food.
แต่ที่บ้านเขาน่ะบุญวัด
Yeah. During the ceremony.
มันบ่มาใกล้เว้ย
บ่จักสิบีบบ่จักสินวดบ่จักสิขายของบ่จักสิทาเล็บ
เป็นควีนไปเลยเมื่อนั้น
มามา
กูเหลียวไปเห็นว่ากำลังหุ้มทาเล็บให้มันอยู่
มามา ปานแมงวัน
สู้แม่งสู้
ปานแมงวันเคี้ยวตอมจริงวะ
ผู้สิเอาผู้สิดึงขาก็มีผู้สิดึงมือก็มีสิเฮ็ดเล็บให้เพิ่น
น่าจะได้
หยุดอีเตี้ยเขาว่า
ว่าน่าจะได้วิดีโอเมียนเพิ่งเพิ่งอีหมีเมื่อ
ก็ถ่ายเมียน้อยหนึ่งเนี่ยบ่เห็นสมอง I said it บ่เห็นนะ
น้อยเดียวเองเนาะ
โอ้ย
ถ่ายเอาตอนก็เจ้าหุ้มข่อยอะนะ
ก็เลยตอนเขาหุ้มทาได้น้อยหนึ่ง
ก็ถ่ายไว้อีหมีโอ้มามี
นั่นอยู่ข้างหน้าแล้ว เดอินแน่แล้วต้อย อันนั้นที่พี่ไหนสิซ่องหยัง Huh? Why you sit on the back? Why don't you let her sit in the front?
นั่งอยู่นี่มันบ่ใกล้คนหลาย
บ่ใกล้คนหลายดิมึงอยู่หามึงกระโดดสติอีเตียจอย
Pak, Neki kan termasuk pulang pergi nih Pak.
แม่ทุกคนแหละเปลือกน้ำมันเลย
อ่อนละโอ้ย Come here. We are here. ใครลงวะ